สวัสดีครับพายเมชชิน Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานอุดมสุขนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ พระมาเจิมแล้วก็ เขียนอักขระใส่เสาเข็มนะครับทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ พิธีเลิก ผมก็ยกเสาเข็มขึ้นมาแล้วครับเนี่ย แล้วก็รอนะครับ เลิกบ่ายโมงเก้านาทีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงนะครับผม ก็รอไปก่อนนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ผมว่าจะลงไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้สองท่อนเชื่อมยาว ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับผม จะต่างกันกับตึกนั้นหรือเปล่านะครับ ตึกนั้น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาลองดูนะครับ แต่เห็นว่าผล boring log ลึก ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ ก็มาลองกด test ดูนะครับผม ก็ตามนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้พอสังเขปเป็นเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ หลังจากที่ผมกดไปนะครับ ว่าจะลงเท่าไหร่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีโชคดีครับ